โซอี้กลับมาก่อนลูกโซอี้ไม่ค่ะหนูจะไปทางโน้นค่ะแม่โซอี้อย่าดื้อสิลูกมามามาไม่ค่ะแม่โอ้โหตายแล้วโซอี้ดื้อมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย วันนี้นะคะนิวก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าโอ้โห ดูสิคะตอนนี้เรามีเด็กอยู่ในรถเข็นด้วยนะคะ ชื่อว่าโซอี้นั่นเอง อันนี้นิวไปรับมาจากสถานที่เลี้ยงเด็กนั่นเองนะคะ ตรงนี้มีเด็กชายเด็กผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะคะอ่ายินดีต้อนรับน้องโซอี้ด้วยนะคะ โอ้โหดูสิคะนี่ค่ะเอาเด็กหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยมีแต่ตุ๊กตาหมี <laughs> โอเค วันนี้นะคะนิวก็จะมาเป็นมัมมี่นะคะของโซอี้นั่นเองวันนี้นิวก็จะพาโซอี้นะคะไปตะลอนทัวร์ในที่แห่งนี้นะคะ ใน map นี้นะคะเป็น map kids นั่นเองเหรอคะหรือว่ามีแต่เด็กทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการอัปเดตใหม่มีชายหาดขึ้นมาด้วยนะคะหนูก็อยากไปเล่นเหมือนกันน่ะแต่ว่าหนูยังเด็กอยู่เลย ถ้าหนูจมน้ำไปหนูจะทำยังไงล่ะคะโอ้โห ไม่ต้องห่วงโซอี้เดี๋ยวพี่ดำลงไปช่วยไปเลยเดี๋ยวโซอี้เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะไอ้จุ้ยเห็นไหมเนี่ยเราเดินบนน้ำได้ด้วยเจ๋งปะล่ะมันจะจมแล้วมันจะจมแล้วไอ้ไม่เอาไม่เล่นมันจะจมมันจะจมไอ้นี่โซอี้ไปเล่นสไลเดอร์ไหมไม่เอาไม่เล่นไม่อยากเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์มันน่ากลัวไม่เล่นสไลเดอร์ เราจะเล่นอะไรล่ะโซอี้เนี่ยมีแบบที่กระโดดน้ำด้วยนะโซอี้เด้งดึงเนี่ยเด้งดึงเอาชื่อเอาชื่อโซอี้ไปเลยลงน้ำกันอูโจ <laughs> โซอี้ไปขึ้นเรือกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค นี่พาโซอี้มาขึ้นเรือนะคะ ตอนนี้อ้าวไม่มีคนขับให้เราเลยอ่ะเธอเธอขับให้เราหน่อยสิเดี๋ยวเราจะพาลูกของเราเนี่ยไปขึ้นเรือนะอ้าวไม่มีใครขับให้เลยนะคะ ตอนนี้โอ้โห รู้สึกว่าจะมีผู้โดยสารมาด้วยนะคะไหนล่ะไม่มีคนขับเรือขอคนขับเรือสักคนหน่อยได้ไหมอ่ะ เอ๊ะไม่เห็นมีคนขับเรือเลยอะแม่นิวโซอี้อยากเล่นเรือแล้วอะแม่นิวโอ้โหตอนนี้นะคะโซอี้เราอยากเล่นเรือแล้วนะคะอ้าวไม่มีใครขับเลยอ่ะนี่นี่มีคนไปขับสักคนหน่อยสิโอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้เรือจมนะคะเรือจมอายเรือจมอ่า <laughs> ขึ้นก่อนละกันเอ้ยเอ้ยอะไรกันเนี่ยแม่นิวทำไมเรือจมอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะโซอี้นะโอเคเดี๋ยวแม่นิวเนี่ยจะพามาปล่อยเล่นตรงนี้นะเล่นตรงสนามเด็กเล่นไปก่อนนะนี่เอาเฮ้ยหลับหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโซอี้ โซอี้ตื่นโอเคตื่นแล้ว โซอี้เออเล่นเลยเล่นเลยโซอี้ลูกเล่นเลยอาจีอาจีแม่นิวตรงนี้สนุกมากๆเลยมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นตาข่ายไงล่ะลูกเนี่ยปีนขึ้นไปได้นะลองปีนขึ้นไปเลยเดี๋ยวปีนให้ดูไหมล่ะเนี่ยปีนอย่างเงี้ยปีนอย่างเงี้ยกระโดดลงมาปุ๊บเนี่ยปีนอย่างเงี้ยเร็วเร็วเล่นเลยเล่นเลยเออทำอย่างนั้นแหละลูกโอ้เก่งมากๆเลยลูกโซอี้โซอี้เนี่ยไปเล่นสไลเดอร์นะลูกไปเนี่ยโซอี้ไปเล่นสไลเดอร์เนี่ยเล่นนี้ก็ได้ลูกมาเอ้ยจุ๊บโอเคเนี่ยเดี๋ยวแม่เล่นให้ดูนะลูกเอ้ยจุ้ยเอ้ยจุ้ยเนี่ยกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยเอ้ยจุ้ยเอ้ยจุ้ยเอาโซอี้ไปไหนลูกโซอี้ โซอี้อยู่ไหนอะอยู่อยู่นี่ค่ะแม่เอาโซอี้มานี่โซอี้กลับมาก่อนลูกโซอี้ไม่ค่ะหนูจะไปทางโน้นค่ะแม่โซอี้อย่าดื้อสิลูกมามามาไม่ค่ะแม่โอ้โหตายแล้วโซอี้ดื้อมากๆเลยนะคะมานี่เลยโซอี้เข้ามาในรถเข็นแล้ว ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะแม่โซอี้อย่าดื้อกับแม่สิลูกเอากลับเข้าไปทำไมล่ะลูกแม่อุตส่าห์ไปรับหนูมาแล้วเนี่ยโซอี้มาโอเคแม่ดื้อจริงๆเลยเนี่ยโซอี้โอเคอุ้ยมีหมาด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โซอี้แม่ล้มมาลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่ขอปีนขึ้นก่อนแล้วกันนะลูกเอ้ยไอ้โซอี้มานี่มาลูกมาโซอี้จึ๊บมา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 กับแม่นี่มาเอ้ยโอเคเดี๋ยวแม่จะพาเข้าบ้านนะลูกไปเดี๋ยวเราไปบ้านกันดีกว่าบ้านเราอยู่ไหนคะแม่บ้านเราก็อยู่แถวนี้แหละลูกบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยนะลูกจริงเหรอคะแม่ ใช่แล้วลูกว่าแต่หลังไหนแล้วเนี่ยเหมือนกันหมดเลยอ้าวทำไมแม่จำบ้านตัวเองไม่ได้ล่ะคะแม่อ่ะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ้านเรานะลูกลูกบ้านนี้แหละลูกชัวร์เลยโอเคเข้าได้แสดงว่าบ้านเรานี่โซอี้มีห้องนั่งเล่นด้วยนะห้องนั่งเล่นสำหรับโซอี้เลยนะเนี่ยเอ้ยน่ารักมากเลยค่ะแม่คือเอาโซอี้ไปไหนลูกโซอี้ไปไหนอ่ะ จะขึ้นบันไดค่ะแม่เอาไปไหนแล้วลูกอยู่ไหนอ่ะอยู่อยู่ในห้องครัวค่ะแม่เอ้ยโอ้โหมีห้องนั่งเล่นด้วยเหรอคะแม่ว้าวมีทีวีด้วยแม่เปิดทีวีให้หนูดูหน่อยอ้าวโซอี้หายไปแล้วอ่ะโซอี้โอ้โหทำไมดื้อจังเลยล่ะลูกโซอี้ไปแล้วนะคะโอ้ตอนนี้โซอี้เราไม่อยู่แล้วนะคะโอเคค่ะแล้วก็มารับเลี้ยงเด็กคนใหม่แล้วกันนะคะค่ะก็แหมมาเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้น้องโซอี้ของเราก็หายตัวไปแล้วนะคะก็มีแต่น้องภูนี่แหละค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องภูนะคะไปที่คิดนะคะคิดคลับนั่นเองตรงนี้เป็นสถานที่ที่แบบว่าให้เด็กมาเรียนนั่นเองเข้าไปเลยช่วยเอฟตรงนี้โอ้โหไม่มีใครเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่นิวนะจะพาน้องปูนะคะไปที่ชายหาดกันดีกว่าตอนแรกเนี่ยเรายังเล่นเรือไม่สำเร็จเลยอ่ะตอนนี้แม่นิวอยากเล่นเรือนะเนี่ยน้องปูจะไปไหมไปครับผมผมอยากเล่นเรือครับโอเคเดี๋ยวจะพาน้องปูนะคะไปเล่นเรือกันดีกว่านะคะตอนนี้อะจื้ออะจื้อไปเลยอุ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นจะมีเรือด้วยนะคะอุ้ยอะไรเนี่ยมีคนมาแซงเราเหรอผมอยากเล่นเรือครับผมอยากเล่นเรือครับแม่ดิวไปเลยเราจะไปเล่นเรือกันนะคะตอนนี้อะจื๊บอะจื๊บเอาเฮ้ยเดี๋ยว เราจะมีคนขับหรือเปล่านี่นายขับให้เราหน่อยสิอ่าใจเย็นเนี่ยฉันกำลังลองเรืออยู่เนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันเป็นเข้ายากจังเลยไอ้เรือคันนี้มันขับยังไงล่ะเนี่ย นี่ถ้าเธอไม่ขับฉันจะขับเองแล้วนะเอาเฮ้ยมานั่งเป็นผู้โดยสารเฉยเลยยังไงเลยเนี่ยโอเคอ่ะมาแล้วนะคะไปเลยน้องปูเราไปขับเรือกันดีกว่าเอ๋ โอ้ยแม่ฮะสนุกมากเลยฮะแม่นิวโอ้โห โอ้โห โอ้ ดูสิคะเรือของเรานี่อลังการมากเลยนะคะใบพัดนี่หมุนเป็นติ้วๆเลยนะคะอุ้ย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  <laughs> แม่นิวฮะผมสนุกมากเลยฮะ ผมอยากโดดลงน้ำเลยฮะแบบนี้ใจเย็นๆน้องปูนะเดี๋ยวเพิ่งกระโดดลงไปนะลูกยังเด็กอยู่ยังว่ายน้ำไม่เป็นอุ้ยเรากำลังจะเลี้ยวนะคะเลี้ยวเลี้ยวเอ้ยจื๋อโอ้สนุกมากๆเลยอ่ะโอ้โห แม่นิวฮะขับไปทางนู้นเลยฮะโอเคน้องปูเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปแล้วแม่นิวกำลังจะไปแล้วอุ้ยอย่าชนเรือนะฮะแม่นิวอย่าชนเรือโอ้โหตรงนั้นมันคืออะไรเนี่ยอ้าขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง แม่นิวขับยังไงล่ะคะเนี่ยถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเอาเฮ้ยไป น้องปูน้องปูอย่าจมน้ำมานี่มานี่โอ้โห ผมเกือบตายนะฮะแม่นิวขับยังไงฮะเนี่ยทำให้ผมร่วงลงน้ำเลยเนี่ยรู้สึกว่าเราจะขับไปทางนู้นไม่ได้นะคะเป็นสะพานนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราเอาเรือขึ้นฝั่งกันดีกว่านะคะเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งนะคะไปน้องปูเราขึ้นเรือดีกว่านะคะจ้วไปเลยไปเลยมานี่ลูกมามานี่ลูกมาเอ้ยโอ้โหเรือขึ้นฝั่งนะคะมานี่มามานี่มามาหาแม่มามาหาแม่มามาแล้วครับมาแล้วครับโอเคมาลูกหิวไหมล่ะลูกน้องปูหิวครับผมผมอยากกินข้าวครับไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรกินไหมล่ะครับผมอยากกินข้าวครับ โอเคโอเคเดี๋ยวแม่พาไปกินข้าวนะลูกตามแม่มาแล้วมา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 ตามมาแล้วลูกตามมาแล้วกำลังตามไปค่ะแม่ โอ้โหรู้สึกว่าที่นี่นะคะจะไม่มีร้านอาหารหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะ เอ๊ะมันจะเป็นเต็นท์นะคะหรือเปล่าเข้าทางไหนอ่ะ เข้าทางไหนล่ะคะแม่ฮะกำลังหาที่เข้าอยู่ลูกใจเย็นนะลูกนะโอ้เข้าทางนี้นั่นเองจึ๊บเข้าไปเลยนะคะอู้เป็นเต็นท์จริงๆด้วยนะคะอ๋อแม่ฮะเราได้มานอนเต็นท์กันแล้วนะคะใช่แล้วลูกโอเคเดี๋ยวมานอนเต็นท์กันดีกว่านะจีโอ้ เจ๋งมากๆเลยอะลูกตอนนี้เราเหมือนไปนอนเต็นท์ชายหาดเลยนะคะแม่ใช่แล้วลูกอุ้ย ดีจังเลยอ่ะที่นี่มีเต็นท์ชายหาดให้เราด้วย <laughs> ทำไมไม่นอนล่ะลูก ผมกำลังดีใจอยู่ฮะผมได้นอนเต็นท์ฮะแม่แม่ฮะผมหิวฮะมีอะไรกินไหมล่ะฮะแม่ผมอยากผมหิวผมหิวข้าวไม่มีอะไรกินเลยฮะแม่ฮะ ก็เดี๋ยวแม่หาข้าวให้กินนะลูกนะ ว่าแต่กินพิซซ่าไปก่อนไหมลูกเนี่ย แม่มีแต่พิซซ่านะลูกตอนนี้โอ้ผมไม่อยากกินพิซซ่านะคะแม่ผมอยากกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่พิซซ่าละฮะ โอเคลูกไม่เป็นไรลูกมาเพื่ออาหารเดี๋ยวแม่หาให้ลูกได้นะลูกนะหาอาหารให้ผมด้วยนะฮะโอเคลูกเดี๋ยวแม่จะหาให้นะลูกนะว่าแต่จะไปหาที่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ลูกแม่เจอร้านแมคโดนัลล์แล้วลูกมาทางนี้เลยลูกจริงเหรอฮะร้านแมคโดนัลล์เหรอฮะไปเลยลูกไปร้านแมคโดนัลล์กันลูกก่อนที่ร้านจะปิดนะลูกตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วเนี่ยเออผมว่าร้านแมคโดนัลล์มันน่าจะปิดตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนะคะแม่ มาเร็วๆลูกอย่ามัวแต่พูดมากอยู่ไหนล่ะอยู่นี่ฮะแม่โอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วอู้ตอนนี้ร้านยังเปิดอยู่นะลูกมาเร็วมาเร็วโอ้ดูสิมีเมนูหลากหลายมากมายเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับสู่แมคโดนัลล์นะครับไม่ทราบว่าต้องการแมคโดนัลล์หน้าอะไรครับผมแมคโดนัลล์มันเป็นหน้าเหรอคะแมคโดนัลล์มันไม่ได้เป็นแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าเฟรนช์ฟรายเหรอคะโอ้ ผมล้อเล่นนะครับไม่ทราบว่าจะเอาแฮมเบอร์เกอร์อะไรครับผมเอาแฮมเบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิวนะคะเออลูกอะไรลูกลูกไปไหนล่ะเอาลูกเอาเฮ้ยทำไมโซนอย่างนี้ล่ะลูกอยู่ไหนเอาอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ฮะ <laughs> มานี่ลูกมานี่มานี่อะไรครับผมเอาแฮมเบอร์เกอร์ไส้อะไรลูกเอาแฮมเบอร์เกอร์ไส้อะไรล่ะครับเอาไส้เยลลี่มีไหมครับผมอยากได้แฮมเบอร์เกอร์ไส้เยลลี่อ่ะว่าแต่ลูกปวดฉี่เหรอลูกก็ไปทำไมอ่ะไม่ได้ปวดฮะผมอยากไปสำรวจนะฮะดีนะเนี่ยที่เข้าถูกห้องไม่เข้าห้องน้ำหญิงอ้าวเฮ้ยไปเข้าห้องน้ำหญิงทำไมล่ะลูกผมอยากสำรวจให้ทุกให้ครบทุกห้องนะครับโอ้ยมานี่มาลูกมา <laughs> มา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 เออไม่ทราบว่าแฮมเบอร์เกอร์ได้หรือยังล่ะคะพอดีว่าเมื่อกี้ลูกเราโซนนะคะก็เลยไปเก็บลูกอยู่นะคะอ๋อคือว่าเออต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปดูหลังร้านมาแฮมเบอร์เกอร์เราหมดแล้วนะครับฮะแฮมเบอร์เกอร์หมดแล้วแบบนี้เราจะกินอะไรล่ะคะเอออันนั้นก็ต้องแล้วแต่คุณละครับเออทางเราขอปิดร้านก่อนนะครับบ๊ายบายครับโอ้โหบริการดีมากเลยนะคะแม่ฮะผมอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ฮะแม่ฮะโอเคลูกคือว่าตอนนี้แม่เสียใจด้วยนะลูกที่แฮมเบอร์เกอร์ของเราหมดแล้วอะไรนะคะแม่แฮมเบอร์เกอร์ของเราหมดแล้วเหรอคะใช่แล้วลูกแม่ต้องขออภัยลูกด้วยนะแม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้แฮมเบอร์เกอร์มันหมดไม่เป็นไรฮะแม่ไม่เป็นไรผมจะหนีออกจากบ้านก็แค่นั้นแหละแม่เอาทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูกมานี่มาตามแม่มาไหนๆแฮมเบอร์เกอร์ก็ไม่มีแล้วนะลูกเราก็ไม่ต้องกินอะไรทั้งนั้นอ๋อผมหิวฮะผมหิวไปลูกเดี๋ยวเข้าบ้านกันเลยไปไปฮะแม่ไปฮะมาสิลูกมาช่วยนี่โอ้โหโอ้โหบ้านนี้มันใหญ่มากเลยนะคะแม่ใช่แล้วลูกดูสิมีหลายชั้นด้วยนะลูกว้าวเจ๋งมากเลยฮะแม่โอ้ยเห็นไหมมีโซนสำหรับเด็กเล่นหรือว่าของเล่นสำหรับลูกด้วยนะเข้ามาเร็วๆอ้าวเฮ้ยลูกหายลูกลูกอยู่ไหนอ้าวเฮ้ยลูกโอ้โหแม่ก็หาทั้งบ้านเลยเนี่ยอ้าวผมกำลังชมบ้านใหม่อยู่นะคะแม่บ้านใหม่เราสวยมากๆเลยนะคะว้าวลูกมานี่มาลูกมามานอนแล้วลงมาโอเคฮะแม่ผมนอนก็ได้ฮะดีมากลูกนอนแล้วลูกได้เวลานอนแล้วนะเนี่ยตอนนี้มันตีหนึ่งแล้วนะเนี่ยโอเคฮะแม่ผมนอนก็ได้ฮะ โอ้โหลูกเป็นเด็กเป็นเล็กทำไมกลดังๆอะลูกอ๋อผมกลเหรอฮะแม่ก็ใช่เลยสิลูกทำไมกลดังจังเลยล่ะฮะอ้าวผมกลเหรอฮะแม่ก็ใช่เลยสิลูกอย่ากลนะวันหลังรู้ไหมเป็นเด็กเป็นเล็กห้ามกลไม่ดีฮะแม่ผมขอโทษนะฮะงั้นผมขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะแม่อย่ากวนผมสิฮะ โอ้โหสาบานว่านี่โกนหรือคำรามว่าแต่วันนี้แม่ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะลูกแม่ขอนั่งดูทีวีก่อนแล้วกันนะโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยกับการเลี้ยงเด็กเนี่ยพี่นิวฮะเป็นไงฮะกับการฝึกเป็นแม่คนเนี่ยฮะยากไหมล่ะฮะโอ้โหยากมากๆเลยเหมียวชาร์กการดูเด็กนี่มันยากจริงๆเลยฮู้ ยากมากๆแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยเนี่ยพี่นิวว่านะจะเอาลูกเนี่ยกลับไปที่เดิมแล้วจะไม่เลี้ยงแล้วไม่ดีนะคะพี่นิวไหนๆเราก็รับเขามาแล้วให้เขาอยู่กับเราหน่อยดีแล้วฮะเออโอเคเหมียวชาร์กพี่จะเชื่อเหมียวชาร์กนะแม่ฮะเช้าแล้วฮะไปเล่นกันเถอะฮะเร็วๆฮะไปเร็วไปเร็วไปเล่นกันเถอะฮะเออโอเคลูกไปไปก็ได้ลูกเช้าแล้วฮะไปเล่นกันเร็วทำไมมันเช้าไวจังเลยล่ะ ไปฮะแม่ไปแล้วไปแล้วผมรอแม่อยู่นะฮะเดี๋ยวผมนำแม่ไปก็ได้ฮะ โอเคโอเคแม่ก็ตามไปนะลูกนะโอเคจ้าโอเคค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปดูเด็กน้อยคนนี้ก่อนแล้วกันนะคะวุ่นวายมากๆเลยนะคะจะขึ้นจะลงอะลูกเอาสักทางสิลูกผมอยากขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละฮะสนุกมากเลยบันไดบ้านแล้วเนี่ยยูฮู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นิวด้วยนะคะถ้าชอบนะคะคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะคะเอาไว้ตกบันไดไปแล้วนะคะไปดูเด็กก่อนแล้วกันนะคะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยลูกตกลงไปทำไมล่ะฮะผมก็ตกตามแม่ไงล่ะฮะสนุกมากๆเลยฮะยูฮู